ไม่ออกจ้า ต้องแอบลักลอบจับข้างหลัง นี่ นิ่งมาก นิ่งมาก โอ้นิ่ง นิ่ง นี่มันหนูหรือหมู เอาดีๆนี่มันหนูหรือหนู
หวีผมเจ๊ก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 หวีผมโชว์เลยหวีผมเจ๊ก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 
อ่ะโชว์แล้วลูก
หวีผมเจ๊ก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 
โชว์
มายืนนี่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 หวีผม
ตื่นตื่น
นี่นี่นี่ หวีผมเจ๊กเจ๊ก
อุ้ยกินแล้วเขาเนี่ย อ้วนมาก กี่ปีแล้วฮะ ถึง โอ้จะเข้าสองปีแล้ว
หวีผมเจ๊กเจ๊กเจ๊กยืน
ท่าบีบคอ <laughs> เหมือนตุ๊กตาเลยดูนอนทำหลีตาเอ้ยเกลียด จมูกฟิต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 ซะด้วยนะ
นอนรับ ครับ
ผมรู้สึกเหมือนนั่งชิงช้าอยู่มั้งเนี่ย เออ ไอ้ไม้ ให้หนอนนะรางวัล กิน นี่ ชิงช้าหน่อย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
นี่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 
แชร์แชร์
เอาที่ไหนคุกมาแหละ
แชร์ ตาใสเมี่ยวเลย
มีโค้งมีโค้ง
อ้วน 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 โคก เคี่ยวยังไม่ทันหมดเลย
พอกินมากหลาย
เดี๋ยวอ้วนไม่ทันแล้วแหละ
อีกตัวหนึ่งนี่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  เจ็บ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  ออกกำลังกายเบิ่งที่นี่วิ่ง มีผมเจ็บเจ็บเจ็บเลยทีเนี้ย มานี่เร็ว โคกมานี่มามา
ทางไหน
มานี่เร็วเร็ววิ่ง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 มามามา
ไอ้อ้วนเออ
ทะลุทะลุ วิ่ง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 
นั่นดีนั่นดี
แฉตายตัว
น่ะ
โน่นโน่
อันเหนือน่ะ